เองเจอพี่แน่ เองทำน้องพี่กับพี่เองเจอพี่แน่
ขึ้นเลย
หลัง หลังเบอร์สามหลังเบอร์สาม
หายแล้วน้องแป้งหลุดพี่สมมติใส่น้องหน่อย อันนี้คือ ซ้อม
หนูทำปืนลั่น
โอเค เดี๋ยวกำลังจะมีคนเดินตามเรามานะครับ โอเคเขาตีกันแล้วนะ
เฮ้ย
เหนียวเดี๋ยวนะวันนี้หยุด เอ้า
โอ้
อ้าว
แล้วพี่ไม่ได้เอาอีกแล้วฉีกอีกแล้ว
เรียบร้อย
ผมไปขึ้นฝั่งนู้นไปขึ้นฝั่งนู้น
Marked a location.
พี่แชมป์ผมจะไปแก้ให้ไม่ได้แก้แค้นนะแก้ผ้าเนี่ยแหละ
เหลือสามทหารเสือครับตอนนี้
เดี๋ยวไปชุบได้พี่
ขึ้นไปเจอข้างบนอ่ะ
เราขึ้นได้ก่อนเองเจอพี่แน่ เองทำน้องพี่กับพี่เองเจอพี่แน่
มันจะไปขึ้นเลย
มาดิมาดิเองเจอพี่แน่พี่บอกแล้ว เองใช่ป่ะเองร้อยนัดนะพี่ขอดูปืนดิ
มีอีกมีอีก มีอีกมีอีกมีอีก
อุ้ยร้อยนัดอยู่นี่
หลังหลังหลัง หลัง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  หลังเบอร์สามหลังเบอร์สาม
มาดิ
ไหน
มาดิ
ไม่มีข้างหลังฝั่งไหนนี่
นี่ไอตัวนี้ทำพี่ผมจำได้มันถือร้อยนัด
เสียงใครเดิน
มาแล้วค่ะพี่โจ
Marked a location.
สองนัดหนู
น็อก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 
ไม่มันน็อกอยู่แล้วพี่ตัวเนี้ย
เอาตายเลยวะ
มันมีอีก
เออมันน็อกอยู่แล้วนะมันคาน
สองตัว
แป๊บนึงนะ
ออกมา
ไอ้ตัวนี้น็อกอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป้งแป้งแป้งอย่าเพิ่งแป้งแป๊บนึงแป๊บนึงหนูแป๊บนึงแป๊บนึงหนูพี่เน็ต
นี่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 
ว้าว มีอีกตัวนะ
แสดงว่าเมื่อกี้มันโดนระเบิดพี่โจไป
อีกตัวตรงพี่นะอีกตัวตรงพี่นะหนู
อ้อมหลังนี่แหละตรงนี้แหละ
น่าจะมีรถอยู่ด้วยพี่ เดี๋ยวเราจะพาพี่แชมป์ไปซื้อของด้วยอยู่ในวงตรงนี้พอดีเป๊ะเลย
นี่ไงโอ้โหช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อย
คำนวณมาแล้วในหัว
ไม่ต้องหรอมะ
เฮ้ยมีรถพอดีเป๊ะ
ผมชอบกิน
เลิศ
I'm recalling a teammate.
อาหารญี่ปุ่น ต้องไปหาที่ตีแล้ว
รอบนี้เราไม่มีน้ำมันนะครับเอ้าเมื่อกี้พี่ซื้ออุปกรณ์เรียบร้อยยัง
คือแล้วครับ
โอเคพี่เห็นคนนอนอยู่ไหมเห็นคนนอนอยู่ไหมเห็นคนนอนอยู่ไหมเห็นคนนอนไหมนั่นน่ะเห็นคนไหมพี่
หนูเห็นแต่คนข้างบน
ล่อเลยครับล่อเลยครับผม ล่อเลยครับผม เดินนะเดินเดินเดิน มีเมื่อกี้ตามเรามาอีกคันหนึ่งนะ
I got supplies.
ไปครับตามครับตาม
Supplies.
มันมีน้ำมันปะ ขวามือมีรถครับ เอาครับเอา จะแตกแล้วนิดเดียว ขอนิดเดียวขอนิดเดียวแตกแล้ว เออ ล่อต่อล่อต่อล่อบ้านต่อ
โอ้
หมดตี้หมดตี้ ผมขอโทษผมขอโทษผมจอดไม่ดีเอง ดึงได้ดึงนะยาดึงได้ดึงนะ รถมาแล้วครับรถมาแล้ว ถูกขึ้นบ้านครับถูกขึ้นบ้านครับ ชิปหายแล้วน้องแป้งหลุดพี่สมองใส่น้องหน่อย
โอ้ย
พี่แชมป์ขึ้นไปเล่นบนบ้านพี่ชั้นสองพี่จะฟรีเลย
ตายโดนระเบิดตัวเอง
สวยตามไป อย่าโดดพี่แชมป์อย่าโดดอันนี้แอนิเมชันพี่เก็บ smoke มันแล้ว smoke ใส่ให้น้องหน่อย
อ้าวรถใครอ่ะ
รถผมพี่
รถเรา
ผมจะเอารถไปกันน้อง
อ้าวหายไปไหนวะ
เอามากันหรือว่ายังไงวะเนี่ย น้องหัวโดอยู่เนี่ย
ให้หนูไปอยู่บนรถ
มาแล้วใช่ไหมโอเค
ได้แล้วค่ะ
เป็นไงจิตใจพวกพี่เป็นไงจิตใจพวกพี่เป็นไงจิตใจพวกพี่เป็นไง
โหชุลมุนวุ่นวายเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมหนูไปยืนอยู่บนรถ ข้างหลังเหรอ
<laughs> สุดยอดอ่ะ
คนค่ะคนค่ะทีนี้พี่แชมป์ระวังสุด
Watch out!
ที่อยู่นะ
น็อก
ข้างหลังก็มีนะ
Marked a location.
อืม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 
อุ๊ย
มองไม่
แตะผมหน่อยพี่รีบแตะเลย มันมาแน่สองตัวสองตัวมันมีสองตัวมันลุมยิงอยู่
อ่ะสองตัว
ใช่ใช่
อืม หาไอ้ตัวเก็บเสียงไม่เจอ
มีไอตัวเก็บเสียง
ตายตายตายหมดตาย
สักที
ใกล้ๆอ่ะ
หมดตายหมดไอ้ข้างบนตายหมด
ได้สองตัวดัง
ชุบได้ครับชุบได้เรายังอยู่ในวง สวยครับ สวยครับ แป้งมาพี่ค่ะแป้งมา
ได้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 
แป้งระวังร่องนะ ร่องหวานร่องหวาน นี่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 
ไปเถอะแล้ว
สวย
ไปก็ตาย
ตัวเดียวค่ะ
ตัวใกล้เรา
ได้
ซัด เอ้า
วิ่งมาไม่ทันแล้ว
เย้
ทำไมขับรถไปเหยียบมัน
ผมตั้งใจยิงรถให้ระเบิดเลยเมื่อกี้
โอ้โหโหดมากเลยขับรถมาระเบิดเลยเหรอ
ไม่ผม
โอ้โห
ยิงรถพี่ผมตั้งใจยิงรถ
อ๋อ เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
เนี่ยดูมันระเบิดหนูเจ็บเห็นไหมเนี่ย
เอา
โอ้สุดยอดจริง
เรื่อง
ๆต้องมีตัดคลิปแล้วเนี่ย
โอ้โหตัดแน่พี่
สามไก่อ่ะ ไก่หวานเลยเนี่ย
ไก่หวาน ไก่หวานกับบักกี้หวาน โหดเกินไป